สวัสดีครับ พบกับ Hitachi Real View คลิปรีวิวแบบเร็วๆจาก Hitachi ครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Hitachi นะครับรุ่น SF Series ครับ ในซีรีส์นี้นะครับมีทั้งหมด 2 รุ่น ได้แก่รุ่น CV SF20V ครับกำลังมอเตอร์ 2,000 วัตต์มาในสีแดงแบบนี้ครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับรุ่น CV SF18 นะครับกำลังมอเตอร์ 1,800 วัตต์ มี 2 สีให้เลือกนะครับก็คือสีแดงและก็สีน้ำเงินครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่มีกำลังมอเตอร์สูง และมีพลังดูดที่แรงครับ ในรุ่น 2,000 วัตต์นะครับมาพร้อมกับปุ่มปรับระดับความแรงในการดูดฝุ่นครับเพียงแค่คุณนะครับหมุนปุ่มตรงนี้นะครับจะปรับให้เบาไปแรงก็สามารถปรับได้ตามใจชอบ สกปรกน้อยก็มิน สกปรกมากก็แม็กไปเลยครับ ด้านหลังของเครื่องดูดฝุ่นทั้ง 2 รุ่นนะครับสามารถใช้ไปที่เป่าลมได้ หลายๆ คนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมเครื่องดูดฝุ่นถึงต้องมีฟังก์ชันเป่าลม เพราะเวลาที่เราทำความสะอาดบ้าน ฝุ่นมักจะไปสะสมอยู่ตามมุมห้องต่างๆ เราสามารถใช้ฟังก์ชันเป่าลม เป่าฝุ่นที่อยู่ตามมุมห้องออกมาได้แบบนี้ครับ จากนั้นนะครับก็สามารถดูดฝุ่นทิ้งได้ทันที เรียกได้ว่าสามารถทำให้ห้องของคุณสะอาดได้ทุกมุมเลยครับ ท่อดูดของทั้งสองรุ่นนะครับผลิตจากโลหะที่มีน้ำหนักเบาครับ นอกจากจะมีความทนทานแล้วนะครับ ยังช่วยให้คุณไม่ต้องออกแรงเยอะในการดูดฝุ่นอีกด้วยแหละครับ รวมถึงนะครับจะเคลื่อนย้ายก็สามารถทำได้อย่างสะดวกครับ ในรุ่น 2,000 วัตต์นะครับมีความพิเศษอยู่ที่ท่อดูดนะครับสามารถปรับยืดหดความยาวได้แบบนี้นะครับซึ่งจะทำให้คุณนะครับสามารถปรับให้เหมาะสมในการใช้งานเพื่อดูดฝุ่นในแต่ละพื้นที่ได้เลยครับ เพื่อความสะดวกสบายในการทำความสะอาดบ้านนะครับ Hitachi ออกแบบสายดูดของเครื่องดูดฝุ่นให้สามารถหมุนได้รอบทิศทางแบบนี้ครับไม่ว่าคุณจะไปทำความสะอาดตรงไหนนะครับก็สามารถหมุนสายไปได้เลย ไม่ต้องก้มลงไปที่ตัวเครื่องให้เหนื่อยครับ เครื่องดูดฝุ่น Hitachi มาพร้อมระบบบายพาสเมื่อเราดูดฝุ่นไปนานๆนะครับแผ่นกรองจะมีฝุ่นอุดตันอยู่ทำให้อากาศไม่สามารถระบายออกมาได้ ตัวบายพาสจะทำงานเพื่อเปิดช่องให้อากาศสามารถถ่ายเทออกมาได้ ช่วยให้มอเตอร์ไม่ร้อน และยังเป็นการแจ้งเตือนผู้ใช้นะครับว่าถึงเวลาที่ต้องทำความสะอาดแผ่นกรองและกล่องเก็บฝุ่นแล้วนะครับ ปกติแล้วนะครับเครื่องดูดฝุ่นที่มีกล่องเก็บฝุ่นเขาจะติดกล่องเอาไว้ด้านนอกเลยครับแต่สำหรับเครื่องดูดฝุ่น Hitachi แล้วนะครับเขามีฝาครอบตรงนี้ให้คุณได้เปิดก่อนที่หยิบกล่องเก็บฝุ่นออกไปทิ้ง และเมื่อทิ้งเสร็จแล้วเอาเก็บที่เดิมอย่าลืมปิดครอบให้เรียบร้อยนะครับ ข้อดีของฝาครอบนะครับป้องกันกล่องเก็บฝุ่นเสียหาย และยังป้องกันตัวเครื่องตกหล่นเสียหาย ในกรณีที่เราเผลอจับที่ด้ามจับกล่องเก็บฝุ่นเพื่อเคลื่อนย้าย ซื้อทั้งทีให้ใช้งานได้นานๆเลยครับ เครื่องดูดฝุ่น Hitachi ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมกับกล่องเก็บฝุ่นไซโคลนที่จุฝุ่นได้ 1.6 ลิตรครับซึ่งความพิเศษของกล่องเก็บฝุ่นไซโคลนนะครับสามารถบีบอัดฝุ่นในกล่องได้นะครับทำให้ตอนที่เราเทฝุ่นนะครับสามารถทำได้ง่าย เพราะว่าฝุ่นจะถูกอัดกันเป็นก้อนแบบนี้ครับและฝุ่นนะครับจะไม่ฟุ้งกระจายอีกด้วยเลยครับ ที่สำคัญนะครับเมื่อเราใช้งานไปนานๆกล่องเก็บฝุ่นจะกลายเป็นแหล่งสะสมฝุ่นเสียเองครับแต่กล่องเก็บฝุ่นไซโคลนนี้นะครับคุณสามารถถอดไปล้างน้ำทำความสะอาดได้ให้เหมือนใหม่เลยแหละครับ นอกจากนี้นะครับภายในยังมาพร้อมกับแผ่นกรองนาโนไทเทเนียมนะครับซึ่งจะมาช่วยกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ รวมถึงนะครับในรุ่น CV SF20V หรือว่าในรุ่น 2,000 วัตต์นะครับยังมาพร้อมกับแผ่นกรอง HEPA ซึ่งเป็นแผ่นกรองคุณภาพสูงครับโดยแผ่นกรอง HEPA นะครับจะถูกใช้ในเครื่องฟอกอากาศเพื่อดักจับฝุ่นครับและเมื่อ HITACHI นำมาใช้ในเครื่องดูดฝุ่นนะครับทำให้เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะครับได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษหรือว่า Allergy UK นะครับว่าสามารถกำจัดสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ครับ เครื่องดูดฝุ่น HITACHI SF Series ทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมกับหัวดูดขนพรมที่กว้างเป็นพิเศษและให้คุณปรับได้ถึง 2 ระดับซึ่งคุณสามารถปรับระดับของขนแปรงบนหัวดูดตรงนี้ได้แบบนี้ครับ ถ้าคุณปรับให้ขนแปรงโผล่มานะครับจะเหมาะสำหรับการดูดบนพื้นราบหรือว่าพื้นแข็งครับแต่ถ้าคุณเก็บขนแปรงเข้าไปแบบนี้นะครับจะเหมาะกับการดูดบนพื้นพรมนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับหัวดูดขนแปรง2ทิศทางและหัวดูดตามซอกครับคุณสามารถปรับเลือกได้นะครับว่าจะเป็นหัวดูดขนแปรงแบบนี้เพื่อทำความสะอาดบนชั้นวางของหรือว่าตามโต๊ะต่างๆครับหรือจะปรับเป็นหัวดูดตามซอกซอกซอนไปดูดฝุ่นตามซอกหลืบต่างๆก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ จะหยิบมาใช้หรือว่าจะเก็บหัวดูดชิ้นนี้ก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเรามีที่เก็บมาให้พร้อมอยู่ตรงข้อต่อด้ามจับตรงนี้เลยครับ และ HITACHI แถมให้คุณฟรีไปเลยนะครับสำหรับหัวดูดฝุ่นบนที่นอนครับเมื่อคุณซื้อเครื่องดูดฝุ่น HITACHI รุ่น CV-SF20V และรุ่น CV-SF18 ครับซึ่ง HITACHI นะครับออกแบบหัวดูดอันนี้ให้มีแกนหมุนตีฝุ่น3แถวสามารถตีฝุ่นออกมาจากเตียงเพื่อให้คุณสามารถดูดฝุ่นได้อย่างสะอาดหมดจดครับ หัวดูดทุกชิ้นของเครื่องดูดฝุ่น HITACHI รุ่น SF Series สามารถถอดออกมาล้างน้ำทำความสะอาดได้ทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่าเราตระหนักดีว่าถ้าหัวดูดไม่สะอาดมากพอดูดฝุ่นยังไงบ้านก็ไม่สะอาดครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นขนาดกลางที่มีกำลังมอเตอร์สูงสามารถดูดฝุ่นได้สะอาดหมดจดและยังมาพร้อมกับกล่องเก็บฝุ่นที่คุณทิ้งฝุ่นได้ง่ายแสนง่ายไม่ฟุ้งกระจายรวมถึงนะครับยังดูแลรักษาและทำความสะอาดได้ง่ายผมขอแนะนำเครื่องดูดฝุ่น HITACHI รุ่น SF Series เลยครับ
Hitachi, inspire the next.